วันพระอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นิพนธ์ดลธรรม ชีวิต 5 ครอง กวีนิพนธ์ โดยพระเมธีวชิโรดม ชีวิตที่ดีต้องมี 5 ครอง 1. ครองตน ฝึกตนให้เป็นคนชั้นยอด 2. ครองคน สิ่งใดที่เราชอบ ก็จงมอบสิ่งนั้นให้แก่คนอื่น 3. ครองงาน งานสำเร็จ ชีวิตรื่นลม 4. ครองชีวิต ทางโลกก็เลิศล้ำ ทางธรรมก็เลิศลอย 5. ครองธรรม ทุกกระทบ ธรรมกระเทือน ชีวิตที่ดีต้องมี 5 ครอง 1. ครองตน 2. ครองคน 3. ครองงาน 4. ครองชีวิต 5. ครองธรรม